ครับ สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ หลังหวยออก โอ้ย ป้าเสี่ยวนั้นมาอ้างแต่ยิ้มหากันเลย จักสิพ้อบ่พ้อในกระเป๋าหกหลัง
ครับ
อันได้โชคค่ะ ได้โชคได้หมาน ได้ฉลองเจดีย์ สิบอกบุญเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
เพิ่นก็สิว่า เอ้า คือบ่เห็นลอตเตอรี่ตัวนี้ก็ปู่ละหยิบให้ แต่ว่าเจ้าของบ่มัก บัดทีแรกบ่มัก เพราะว่าเฮ็ดได้ 0 กับ 5 เนาะ แต่มันบ่เข้า
ครับ
ของเสี่ยจวนมัก 8 ตัวเดียวเข้า
ครับ
บัดทีนี้ปู่ลาวเว้าเนาะ มื้อนั้นลงทรงปู่ว่า อั่น ไป ไป อันเฮียน พ่อสิไปหยิบเอาลอตเตอรี่ว่าซั่น แม่ครูไปหยิบ 90 70 71 91 เนาะค่ะ ปู่เลาไปหยิบตัวนี้แหม ยิ้มนี่ล่ะ
ครับ
อันมื้อนั้นยิ้มได้โชว์บ่ รึบ่ได้โชว์
สวยครับ
เออ ได้โชว์อยู่เนาะ นี่
929 นี่ครับผม
เลาไปหยิบนั่นล่ะ แม่ครูว่าป๊าดโธ่ คือหลายใบแท้พ่อว่าซั้น เออ นั่นล่ะ ว่าซั้นเลาว่า เอามาถามเลาแม่นบ่ เลาก็งึกหัวซื่อ งึกหัว บัดนี้เราก็บ่มั่นใจเนาะ
ครับ แต่ว่าก็ไปอยู่บนเนาะครับผม
ไปอยู่บนนี่หั้นแม่นนั่น โอ๊ย เลาบอก
ครับอืม
ถูกคักนั่น ก็จั่งว่าบัดนี้ คือแรงอธิษฐานก็แม่นเนาะค่ะ ตอนช่วงเลขสิออก ปู่เอ๊ย
ปู่ประทานโชคให้ครับ
นบมือจอกออกปู่เอ๊ย ไปรำเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่ครับ
ขอให้มา 19 29 ก็ได้เด้อปู่เด้อ
ประทานโชคให้
คันลูกทุ่มสองตัวนี้ล่ะ คันมาลูกก็สิได้
เลขที่ปู่ประทานโชคให้นะครับ
ฉลอง
เป็นกุศโลบายของปู่
เจดีย์อะนะแนวปู่ว่าภายในเดือนกุมภาจั่งใดก็ได้ฉลอง
ที่ผ่านมานี่ครับ
ฉลอง แม่ครูว่าบ่มีเงินมันฉลองบ่ได้ปู่ มันใช้งบหลาย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บัดนี้ปู่เลาก็เลยให้ เลาก็เลยว่าไปหยิบเอาโลดว่าซั้น 29 เลาว่า ก็ไปหยิบลอตเตอรี่พ่อเพิ่มนะ แต่มันเป็นเลขบนเนาะ
ครับผม
บัดทีนี้รถพ่อสมจิต เขาจอดอยู่ซื่อๆ ไปเฉี่ยวหน่อยหนึ่ง เลขรถเลา 69629 629 ค่ะ เลาได้ฮอดสามตัว
เข้าเต็มๆพ่อสมจิตได้
<laughs> เต็มๆ
ยกมือแก่แด่ไหว้รถแล้วว่ารอดตายแล้วตอนนั้น <laughs>
โอ้เลาไหว้ฮอดรถ <laughs> เลารอดตาย เลาสวอย เลขออกเป็นโรคหัวใจมื้อนั้นไปรำอยู่อำนาจเจริญ
เออ เออ ครับ <chuckles>
<laughs> แม่ครูกับแตงโม แม่ครูกับ อั่น ขาเหี้ยนโดดกอดกัน รอดตายแล้ว ตอนที่แรกออก 84 เรียบร้อยหมดแล้ว เราบ่ยังเป็นคนดอกอะ แต่แม่ครูก็ลงหั้นในกลุ่มเนาะค่ะลงในกลุ่ม 29 ตัวที่
<chuckles> ครับผม
ครับ
สอง ที่สามซ้ำ แม่ครูลงให้
ปู่บอกว่า
แต่ว่า
มีความหมาย
เออ มีความหมายแล้วพอสิเฮ็ดแผงๆ ให้เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บัดทีนี้ค่ะ
ห่าเที่ย เราก็ลงไปเพิ่นก็แบบบ่มีทุนคือเจ้าของนี่ล่ะครับ
แม่น บ่มีทุนเพิ่นเรียกเอา
ครับผม คัดเอา
คือเพิ่นคัดเอาว่า โอ้ มันคัด พัดบ่คัดตัวถูก บัดนี้คัดตัวผิด คันแม่ครูคัดก็บ่ถูกคือกัน แม่ครูก็จำเป็นได้เอาหลายตัว แต่บัดทีนี้ปู่เลาเลยว่า อั่น แม่ครูคือบ่ซื้อตัว คือได้น้อยแท้เลาว่า อ้าว คันนั้นปู่คือว่าแม่ครูถูกอยู่ ถูกอยู่แต่ว่าคือได้น้อย ไปเอาใหม่แหน่ว่าซั้น 24 โอน อิหยังเกาะ 04 กับ 29 นี่ล่ะตอนสุดท้ายผู้ใดอยู่ในกลุ่มสิเห็น
04 กับ 29 ครับผม
04 29 29 ขึ้นก่อน แล้วก็ 04
บ่กลุ่มก็เห็นอยู่จ้ะ ไอ้เจ๊วันแล้วก็แตงโมแล้วก็น้องไอ
แม่นบ่ เอาลงหมดเอาลงทุกคน
เอาลงทุกคนค่ะ
เห็นหมดทุกกลุ่ม
นั่นล่ะค่ะ
มัน
ให้ว่า อย่าว่าบ่เห็น ผู้ลางคนว่าเอาเลขออกคือเห็น แต่ว่าเอาลงแต่ 3 โมงเช้า
ครับ
ในกลุ่ม
แม่นค่ะ
แล้วก็พวก
ครับ
อั่น เพิ่นเอาลงเฟซก็มี
ค่ะ
อันนี้คันเราบ่ได้ก็ถือว่าเราเบิกบ่ทันได้นะคะ อย่าฟ้าวสิ้นหวัง
เลข 29 มันก็มาตั้งแต่บ้านเลขที่เนาะครับ ก็มา
บ้านเลขที่ 829 ยิ้มก็ไปถ่าย
แม่นแม่ครู ก็ไปซี้อยู่เทื่อแล้ว
<laughs> ไปสิเฮ็ดให้แลอยู่นี่ยิ้ม
อืม ครับ
ยิ้ม ยิ้มเนี่ย
อืม
เปิดหอวันที่ 25 นะคะ เปิดหอพักแล้วค่ะ หอพักหอ16นั่นน่ะ
829
829ไปซี้แท้แลแท้แลอยู่ ป๊าปู่ไปหยิบ29คือไปให้หยิบแพงแท้คิดอยู่เดะเพราะว่าไปจั่งซั้นทางปู่เลาก็แฝงไปเนาะ
<chuckles>
ครับผม
เลาสิดึงโพดโลดจั่งซี้แหม
ครับ
ของเจ้าของเอาต่างหากเอ้าคือเป็นห่าเที่ยเลาก็แม่นนะปู่ว่าอย่าเว้าขวัญนะว่าบ่แม่น <laughs>
<chuckles>
ปู่ตาน่ารักว่าสิว่าปู่ตาเป็นตารักคือเก่าหั้นล่ะค่ะก็จั่งใดเว้าก็เว้าเด้อแม่ครูรอดตายญ้อนปู่
ครับผม
งวดนี้รอดตายญ้อนปู่ถึงบ่ได้มากมายเนาะค่ะแต่ว่ามันก็พอจัดงานให้ปู่ได้เพราะว่าเลาบอกว่าต้องจัดให้พ่อเดะว่าซั้น
ครับ จัดงานอันใดครับแม่ครู
จัดงานฉลองเจดีย์เริ่มตั้งแต่เนาะค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่14เด้อค่ะเด้อวันที่14วันที่15แล้วก็วันที่16 14 15 16วัดป่าบ้านมืดฉลองเจดีย์
อืมมีหยังแหน่ครับแม่ครู
ค่ะมื้อที่แรกนี่เพิ่นสิพุทธาภิเษกเนาะ
โอ
ครับ
แล้วก็สิบ้วชชีพราหมณ์แล้ว
จัดพิเศษ
ครับผม
ก็สิ ถวายมีหมอพราหมณ์หมอหยังนั่นล่ะมาร่วมเด้อค่ะเด้อค่ะวันที่14เดะเนี่ยค่ะแล้วก็สิได้ยกอันที่
อ่า ฉัตร
ยกฉัตร
ยอดฉัตรครับผม
ยอดฉัตรแล้วก็วันที่15กลางเว็นเป็นวงดนตรีของแม่ครูลูกทุ่งสามสไตล์
ครับ FC ท่านใดว่างก็มาเด้อครับ
ค่ะ มาวันที่15นี้ผู้ใดสิอยากมาร่วมรำถวาย
ครับ
หว่านโปรยทานพร้อมวันที่15ถือว่าเป็นบุญเนาะ
ครับ
จัดดอกไม้งามๆให้ปู่เวสสุวรรณท้าวกุเวร
เพราะว่าได้มายก ยอดฉัตรนำกัน วันที่ 14 เพราะว่าแม่ครูจ้างเคนไว้แล้ว
แม่น แม่น
อืม
และทีนี้วันที่16อีกกลับบ่ได้อีก
ครับ
แก่นนครบันเทิงศิลป์
สมมุติว่าอยากมีคนเป็นเจ้าภาพเคนจั่งซี้เดะแม่ครูเออ
ได้ได้ค่ะ
ได้คือกันเนาะครับเนาะ
เสนอมาก็ได้เจ้าภาพเคนแล้วก็เจ้าภาพกลองยาวกลองยาวนี่แม่ครูสิจัดใส่วันที่ 14จ้ะมันหลายอย่างแล้วแม่ครูก็ลืมเนาะ
ครับ ครับ ครับผม อืม ครับ
<laughs> ต้องช่วยกันเด้ทีมงานต้องช่วยกันแล้วก็เกี่ยวกับอาหารการกินโรงทานบัดนี้
อือฮึ อืม แม่นครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่14 เนาะค่ะเนาะอันมาผู้ใดสิมาก็แกงมาทางยิ้มแตงโมพ่อแขกบักแอทีมงานเราได้นากน้อยหรือว่าที่ติดต่อได้เป็นเอกเป็นวัน
ครับ ครับ ครับผม
ได้หมดเด้อค่ะเด้อว่าสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ว่าที่แน่ๆไอติมถังหนึ่งแล้ว
ครับผม
<laughs> ค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นข้าวกล่องเนาะค่ะเป็นวันที่15ก็ได้วันที่15นี่คนก็อาจสิหลายเนาะค่ะเทิงก็สิมีร้านค้าอยู่ดอกเราจัดแล้วแต่เพิ่นเนาะแล้วแต่เจ้าภาพ
ครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ 3 มื้อ 3 คืนเลยครับผม
ค่ะ3มื้อ3คืนจัดอยู่วัดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะอยู่วัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
กลางวันวันที่ 15 มีหยังครับแม่ครู
กลางเว็นวันที่15ลูกทุ่งสามสไตล์มีรุ่งฟ้ากุลาชัยนักร้องรับเชิญ
อาครับผม ครับผม
พร้อมกับอาจารย์สมจิต บ่อทอง
ครับ
ค่ะแล้วก็ทีมงานของแม่ครูนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ร้องพู้นล่ะฮอดมื้อแลงพู้นล่ะ
ครับ
ค่ะมาเพิ่นก็สิตั้งเวทีไว้แต่วันที่14พู้นล่ะเพิ่นว่าพอดีรวมพอดีวันที่14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
อา ครับผม
มาถวายดอกกุหลาบปู่
ครับผม
เวสสุวรรณ
ครับ
ท้าวกุเวรเพราะว่าเพิ่นมักดอกกุหลาบแดงเนาะก็เกี่ยว
ครับ
โยงกันนะคะ นั่นล่ะถือว่าบุญใหญ่โอ้แม่ครูส่วงหลายพอดีเรียกแม่ครูกันไว้คันมันมีภาพอยากอายอั่น
<chuckles>
FC เลยบ่กล้าให้เบิ่งดีใจหลายน่ะใส่ชุดธรรมดาหลาย
ค่ะ
อา
<laughs> กับ
สุด สุดแล้ว
โดดกอดกันแหม
ค่ะ
อันดีใจหลายบัดที่แรกว่า84หมดหวังแล้วนั่งซกมกเซกเมกแล้วสิตายแล้ว
ค่ะ
629ว่าซั่นว่ารถเลออยู่น้ำตาแม่ครูจนไหล
อืม พ่อสมจิตได้3ตัวตรงๆเลย
พ่อใหญ่สมจิตไปเกลี่ยกลิ้งกับหน้ารถบาดเนี่ยโอ๊ยกราบรถโอ
เออ เทิงนบเทิงไหว้อยู่เห็นยิ้มเห็นยิ้มเบิ่ง <chuckles>
้ สมพ่อปู่พาไปขูดว่าซั่นไปขูดรถเขาอะนะไปขูดหน่อยเดียวเพิ่นเลยว่าอันนี้สิเอาบ่ไปเคลมดอกสิไปไว้ที่ระลึก
ครับผม ครับ
<laughs> ห้อยบาทห้อย
แล้ว แล้วก็วันที่15บ่แล้ววันที่16อีกเด้ครับแม่ครูบัดนี้
ค่ะวันที่16แก่นนครบันเทิงศิลป์สอดแจ้ง
สอดแจ้งครับผม
รับเงินไปพร้อมนะคะคืนเงินไปพร้อมวันที่ 16เขาโชคหมาน
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าที่16แม่ครูก็สิเฮ็ดพิธีอยู่บ้าน
ครับ
เฮ็ดพิธีอยู่บ้านผู้ใดอยากมาหาปู่อยากมานั้นมาโสเหล่กันก็มา
ครับ
ค่ะโสเหล่กันเรียบร้อยก็ว่ายามมื้อแลงฟังหมอลำ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผู้ใดจะออกบุญเนาะครับช่วยในงานของแม่ครูครับก็
ค่ะ
3มื้อ3คืนนี่ครับก็ บ่จะทักมาทางแม่นเป็นทุกอย่างอย่างทุกอย่างได้เลยครับก็คือทักมาทางแม่ครูทั้งยิ้มทั้งแตงโมแล้วก็พ่อกบก็ได้เกวันจังซี้เนาะครับเนาะ
เป็นน้ำเป็นในก็ได้ ค่ะ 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 จ้ะ
ครับ
ของแก่นนครนี่ตอนค่ำนะแม่เนาะ
ค่ะตอนค่ำ
กลางคืนครับ วันที่15วันที่ 16 16
วันที่ 16วันที่16แก่นนครวันที่15วงแม่ครูแต่ว่าลำเล่นกลางเว็น
ครับ กลางวันครับผม
กลางคืนก็ห่ามันเมื่อยมันบ่ได้พักผ่อนจั่งซี้นะ
แม่นครับ
จ้ะแมน
แม่ครูก็เทิงรับแขกรับคนเนาะคนก็
งานมันหลาย
ครับ
สิหลายแม่นบ่ล่ะวันที่14มาก็เฮ็ดพิธีเริ่มตั้งแต่ก็สิเริ่มตั้งแต่1โมงแล้วเนาะเ
ครับ
ครับ
พราะว่ามันก็สิยากจัดเตรียมอะนะ
หรือว่า FC มาทางไกลคันบ่มีห้องพักโทรหาแม่ครูเลยครับผมมีห้องให้รับรองให้สำรองครับผมอา
เออ <chuckles> สำรอง อือจำสำรองได้ค่ะมาอาบได้ค่ะ
ครับผม ครับ
โทรหาโลดนะคะโทรหาทางยิมก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
ให้ว่า FC ไกลๆเพิ่นก็สิมาเพิ่นก็สิมา
ครับ
มันก็ใช้เวลาโดนเนาะคืนสองคืนสามคืนนี่ล่ะ
แม่น แต่ว่าก็ต้องจองล่วงหน้าเดะ
ต้องล่วงหน้า
เออ <laughs> จั่งซั้น
อืม
จะได้จัดคิวถูก
มันบ่พอกัน <laughs> ครับต้องบอกไว้ครับผม
<laughs> ต้องบอกไว้เด้ว่าติ ค่ะหลายผู้หลายคน FC เพิ่นก็ร่วมมาดีใจนะคะแม่ครูดีใจเพิ่นว่าเพิ่นได้น้อยได้น้อยก็บ่เป็นหยังอันนี้คือเฮ็ดด้วยใจนะคะ100
ครับ
200เพิ่นร่วมบุญมาจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามีข่าวดีอยู่วันที่5ห่ามีผู้ใดมาเซอร์ไพรส์ปู่ <laughs>
อ้าว พ่อบุญมากกับแม่ประไพก็ว่าสิมาซั่นว่าอยากพ้อหน้าซั่นว่าเออ
เออ เออบ่แน่ล่ะเนาะ
ครับเพราะว่าวันที่5ก็คือคุณชาติสุดท้ายเนาะเพิ่น
ค่ะฉากสุดท้ายเพิ่นสิมาหาปู่
ครับมาหาปู่ครับ
ค่ะ เพิ่นสิมีมาเซอร์ไพรส์ปู่อิหยังบุ
ครับเซอร์ไพรส์ปู่เนาะครับเนาะ
งวดนี้เลาได้บ่บุงวดนี้
ก็ยังบ่ได้ถามกันครับ
<laughs> ท่ารออย่างเดียว
<laughs> ครับถ้ารอครับผม
โอ้เสียดายนะเยี่ยมคันเป็นเลขท้ายสองตัวนี่แหม
<chuckles> ครับ ครับผม
929ให้ว่าปู่ให้เราทางอ้อม
ครับ
แม่ครูก็เอะใจอยู่แม่ครูก็เอาไว้ ตอนแรกแม่ครูเอาไว้29กับ98ปู่ว่าถูกแล้วถูกแล้วแต่มื้อออก อ้าวปู่คือว่าถูกแล้วมันได้น้อยเลาว่าก็ส่ำบ่ได้ตั่ว
ตามที่จริงปู่ให้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นล่ะ4 ก็มาแล้วเด้เพราะว่าปู่ให้ 40เด้
เออ บ่สิแม่นเลาตาบ่ดี
ตาพอดีไปเห็น8โขเครื่องนึงบัด
สิไปว่า40
ปู่สิว่าให้เจ้าสิไปว่าปู่ตาบ่ดี
เราบ่ใส่แว่นตา
เลาว่าสิตาบ่ดีตัดแว่นให้โลดเลาว่า <laughs> ว่าสิมาให้มันเข้าบนล่างเด้อปู่ว่าน่ะ
โอ้กันอธิษฐานให้เข้าบนล่างแล้วเนาะ
เอ๊ะ เห็นแต่ศูนย์ครึ่งตัว
แต่ว่างวดนี้ที่แน่ๆหมู่บักหั้นเนาะเพิ่นถวายเนาะ
ครับผม
ก็ปู่เลาก็เว้าไว้อยู่ดอกว่าเจดีย์รุ่น19ยอด
อืม อ๋อ
วันที่16มื้อแล้ว
FC ได้ยินแล้วก็ฟ้าวไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อ
เจดีย์รุ่น19ยอดคันผู้ใดบ่มีพอลงทุนให้17บาท17บาทนำเดะ
ครับผม
17กับหยังแหน่พ่อ
17 70
17 17 19 ค่ะมื้อนี้
17 เออ 17 10
ปู่ให้ไปลงทุนก่อนค่ะ
อาหารเออค่าอาหาร เออเอาเบิ่งก่อนจำ
เออ
ครับ
บ่ได้ ค่ะค่าอาหารปู่ตา แต่เว็นพู้นล่ะเลาว่า17 70นี่ล่ะแต่
ครับ
อาหารเช้าอาหารพอกระเทือน
ครับ
ค่ะ
ฝั่งโขงอีก
แล้วก็97 67นี่ช่วง6โมงแลงนี่ล่ะเลาว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็บ่แน่เนาะ
แม่นค่ะ
เราบอกเวลาบ่ถูกดอกปู่น่ะมันหลายเวลานานว่าอีกแล้วเลาว่า
ค่ะ ค่ะ
คันอยากให้บอกถูกก็ คันก็ว่าตั่วแม่นบ่ ช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆนี่เลาก็
<laughs>
เทิงมี16 19นำนะคะ 16 19อั่นแตงโมเลาก็เขียน60
ครับ
90นำ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆจั่งใดก็เอาเป็นมื้อเป็นมื้อไปก่อน
ค่ะ
<laughs> พอได้กินตำบักฮอกบักหุ่งเนาะค่ะ16
แม่นค่ะ
19นี่ล่ะ
ที่แน่ๆก็คือได้ยกแค่เจดีย์19ยอดเลยมันยอดชัดครับอืมครับผม
ได้ยกแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าวันที่14แม่ครูจัดเตรียม
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ ครับผม
โทรหาไฟประดับเทิงค่าไฟประดอกประดับก็บ่แม่นน้อยน้อยเนาะค่ะหลักแสนนะคะ
ครับผม
ครับ
ก็หลายอย่างค่ะเทิงซองพระซองหยังแหน่ก็ถือว่าเราได้ช่วยกันเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นบุญ
พระนี่ประมาณจักรูปครับแม่ครู
พระนี่แม่ครูก็กำหนดบ่ได้ต้องถามหลวงปู่เพราะว่าเพิ่นสิใช้หลายปานใด
อืม โอ้ว่างานแม่ครูเพิ่นก็สิหลั่งมาหลายอยู่แหล้ว
เทิงบายศรี <laughs>
<laughs>
ค่ะบางคนก็ว่า
เออ <coughs> บวชชีพราหมณ์พร้อมเด้อค่ะ
ไอ้ ได้ร่วมบุญนำสร้างเจดีย์ขอให้มีโอกาสแม่ครูขอให้มี
เออ
แม่น
โอกาสได้ไปร่วมฉลองนำ
ค่ะมื้อนี้
ครับ
ว่าซั้นน่ะ FC ว่า
ก็ให้มีโอกาสซะเด้อแม่ครูฝันได้10ตัวเดียว
ค่ะ
อืม
ฝันขอนสิแจ้ง ฝันว่าเหี้ยนถือเลขมาเอ้าเลขออกแล้ว
เหมือน
ค่ะ
10ว่าจั่งซี้ล่ะว่าแล้วก็แม่ครูตื่นเลย
อืม
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ติครับ
แม่นฝันเห็น10ตัวเดียว
หลังจากมาจากคอนเสิร์ตเนาะครับ
แม่นจั่งใดขอนสิแจ้งฝัน เลขออกแล้ว10ว่าจั่งซี้ว่าแล้วแม่ครูก็สะดุ้งตื่นเลย อย่าว่าเด้อหั้นเป็นอั่นหวยรัฐบาลไทย10 แต่ว่ามาแต่เช้าแล้วเดะแตงโม
บ่แน่ล่ะครับ
ค่ะ
10 นะ10ขอร้อยแม่ครูได้
อืม
แม่นค่ะ
20 บาท
เออ อา ดีใจนำครับผม
10ขอร้อย
ค่ะ
อืม
ลองเล่นลองเฮ็ดลองเบิ่งกันนะว่าซั้นว่า ได้20 บาท
ค่ะ
เออนี่ล่ะ10ว่าซั้นก็บ่แน่ล่ะปู่ว่าแต่19 19อยู่หั้น109 <chuckles> ก็บ่แน่เนาะเนาะยิ้มเนาะงวดนี้
ไม่แน่ครับ
ครับผม
เนาะ ว่าหั้นพากันเน้น109หลายเนาะค่ะ
ครับ
109แม่นเขาเจ้าว่าโอ๊ยก็บ่เอาแล้ว92เอาแต่91กับ90ว่าซั้นซื้อบ่ฮอดค่ะแม่ครูก็ว่าภาวนาปู่ว่างวดสิมาล่ะสิได้หลายอยู่ดอกเลาว่างวดนี้ก็ได้เป็นบางคนเลาก็เว้าก็แม่นความปู่อีหลี
แม่นครับ เพราะว่าบุญเรามันก็บ่คือกันเนาะ
ค่ะ อืม มื้อนี้ทีมงานเรามาประชุมกัน
ครับ
ค่ะ
เรื่องการใช้จ่ายนะคะว่ามาเราสิจัดหยังแหน่กำลังสิขอเงินไปซื้อข้าวปุ้นปู่ว่าค่าข้าวปุ้นคันบ่อิ่มกันก็ไปซื้อซะ17เร็วๆนี้ว่าซั้น
อ
อืมืค่ะ
มครับผม
ว่า17เลาว่าจั่งซี้เดะ
ค่ะ FC 17 เด้อค่ะผู้ใดสิ
เร็ว ๆนี้ ครับผม
แม่น
ซื้อ
โอ้ ฟ้าวไปซื้อเด้อสิเบิด
เออ
ข้าวปุ้นค่ะ
ก่อน ครับข้าวปุ้นน่ะ <chuckles>
ข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งค่ะผู้ใดอยากข้าวปุ้นเนาะค่ะ
อือ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่แน่ๆเฮ็ดน้ำแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ข้าวปุ้นก็ซื้อมาแล้วแต่ว่าปู่ว่าบ่พอไปซื้ออีก17เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บอกบุญเด้อค่ะเด้อทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะผู้ใดสิมาร่วมบุญใหญ่วันที่14 15 16มาตั้งแต่วันที่13พู้นล่ะ
ครับ
ค่ะก็สิประดับประดาฟืนไฟหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าทางแม่ครูเป็นเจ้าภาพหมดค่ะจัดใส่บุญเดือน3ปู่นำบัดที่แรกว่าวันที่15บุญเดือน3แม่นบ่
จ้ะ
ครับผม
ก็เลยมาได้ใส่กันเลย
15 16 อยู่นั่นล่ะแม่ครูหลงมื้อหลงวันอยู่
เออ
<laughs> ออก 16 อีหลีบ่
เออ
<laughs>
แต่ว่า15 16อยู่นี่ล่ะ
<laughs> ข้อยเห็นคลิปวันที่ 16
อ้าวมื้อนั้นไปเว้าก็ว่าวันที่16นี่เนาะ
ครับ
เออ
อ้าว16แก่นครอันบัดนี้อั่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปลงผิดอ้าว16นี่ล่ะแก่นนครว่าซั่นบ่ทันได้เว้าหั้นแหม
เออ
ก็ได้ไปค่าอันซองออกสิไปพิมพ์ใหม่บัดนี้แม่ครูเลยโชคมาแม่ครูโทรไปบ่ต้องไปพิมพ์ใหม่ <chuckles>
ครับ เออ
เอาแต่ว่ามีแต่ไปเพิ่มหั้นน่ะ
ครับผม
ไปเพิ่มว่าเริ่มตั้งแต่วันที่14ก็ยกนี่ล่ะฉลองเจดีย์
พุทธาภิเษกครับ
ครับ
แล้วก็สิมีบวชชีพราหมณ์เนาะค่ะวันที่
อื ม ครับ
14ผู้ใดสิมาบวชก็ได้นะคะ
ครับ
มาภาวนาเพราะว่าที่สถานที่หม้องหั้นบ่ธรรมดาเด้อของปู่ลี
ครับ
ผู้ใดปฏิบัติได้นั่นเคียงได้แต่พระเพิ่นก็มีอันนั้นอยู่เดะเพิ่นก็ไปเข้าฝันเพิ่นอยู่เดะเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญนำปู่อยู่มื้อเช้าน่ะค่ะพืระก็ได้หลวงพี่มงคลชัยกับหลวงพี่วิพงษ์เดช
อ ม ครับ พงษ์เดชครับผม
ค่ะเพิ่นว่าโอ๊ยจักแม่นปู่ให้คักแต่ว่าหั้นคือว่าล่ะเนาะว่าซั้นว่าผู้ใดก็มีแต่งบน้อยเนาะลูกศิษย์ลูกหามันสิตายหมดแล้วปู่อั่นดอกมีแต่ผู้งบน้อยๆเหยียบใจขาด ก็ถือว่าบุญหลายนะคะ ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะ
ก็ถือว่าต่อชีวิตไปได้
เออ แม่น จั่งใดก็แจ้งเข้ามาเด้อค่ะ ผู้ใดสิมีโรงทาน หรือว่ามาด้วยตัวเอง
ครับผม
ก็สิให้เพิ่นเตรียมจัดสถานที่ไว้
ครับ คันพอมาได้ยิ้มก็อยากให้มาครับ เพราะว่าเราได้สร้างมาแล้วเนาะครับ
แม่นๆแม่นเราได้
อันนี้คือเป็นฉลองใหญ่ ครับผม
ช่วยกันตั้งแต่บ่ครบปีแล้วฮึเออ
ให้ได้มายกยอดฉัตรนำกันเนาะครับ
ส่ำใดส่ำหนึ่งสั่วสิได้ฉลองได้เจดีย์ บุญบ่ใหญ่
ครับผม
บุญบ่หลายอีหลีก็บ่
ก็มาลุ้นว่าเคนมื้อนั้นสิเบอร์ใด แต่ว่าเคนมายามใดเบอร์
เอาสิ อั่น จุดอั่นพลุอยู่เดะมื้อนั้นแม่นบ่
<chuckles> ครับผม
จุดหยังก็พ่อเขาเอิ้น
จุดพลุ โอ้ ประทัด เอ
เออ จุดประทัด
อ ครับผมอา
ปู่ว่าเอาจักนัดว่าซั้น พ่อใหญ่จ่อยถามเอา 3,000 น่ะ 3,000 นัด
เอา 3,000 นัดอืม
ปู่ว่านกสิบ่ตายบ่ติล่ะว่าซั้น
<chuckles>
<laughs>
อืม
<laughs> บ่ตายดอกปู่นกหั้นดอกค่ะ เพิ่น อั่น จุดเป็นพิธีต๊ำๆๆๆๆ พู้นน่ะ อั่น ปู่ว่าบ่แน่เด้อหางประทัด
ครับ
งวดนี้
อื
รอหางประทัด
ม รอลุ้นเนาะครับเนาะ
มันบ่แม่นธรรมดาเดะเอา
ครับ
แต่ว่าอย่าให้มันหมุนคือมื้อนั้น เดี๋ยวมันต่อกัน
<laughs> หาต่อ
<chuckles>
<chuckles>
ดีใจนำเนาะค่ะ
โอ้ปู่สิเอาประทัด
ผู้ใดถูก
3,000 นัดเนาะครับ
3,000 นัดนั่นล่ะ
อืม
จั่งมารอลุ้นเนาะค่ะ จุดก็มื้อวันที่ 14 แล้วจุด
ครับผม
เนาะ ลองเบิ่งดูสิตรงกับเลขปู่บ่
<chuckles>
ค่ะ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางค่าอาหารการกิน 17 19 90 16 นะคะ กับ 10 ที่ฝันได้ 10 จักบ่รู้ว่าสิเป็นเลขหยังล่ะ เขาว่าออกแล้ว 10 ถ้ามันเป็น
อื
10 เนาะ
ม ครับผม
10 ข้อหลอดน่ะค่ะ
อา
บ่แน่
ครับ หรือว่า FC อยากเป็นเจ้าภาพหมอลำ
เออ
ช่วยปู่ ครับ
<chuckles>
ก็ทักมาเนาะครับเนาะ
ค่ะได้หมดค่ะ
ครับ เพราะว่าหมอลำมัน 2 มื้อ 2 คืน
2 มื้อ
ครับแล้วก็เทิงกลองยาวหลายอย่างครับผม
ค่ะหมอลำ 2 มื้อ เออ เทิงเพราะว่าแม่ครูรุ่งฟ้ากุลาชัยลืมประกาศเนาะ
ครับผม
รุ่งฟ้ากุลาชัยก็คือนักร้องรับเชิญน่ะค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นก็มาช่วยงานนำ เราก็ได้ให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
ครับ
ค่าพวงมาลัยเพิ่นนำแหน่แม่นบ่
ครับผม
พบกับขุนช้างขุนแผน <chuckles>
อืม
ขุนช้างขุนแผนม่วนนำกันนักร้องเราก็คับคั่งล่ะ
ครับ
หลายคนอยู่ค่ะ
ครับผม
จั่งใดก็มาม่วนมาเอาบุญนำกันนะคะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ค่ะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ครับผม
เอาโชคดีร่ำรวยซุผู้ซุคนค่ะสาธุสาธุ
ครับ สวัสดีครับ
สาธุสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดยิ้มแอดไอกราบสวัสดีเนาะครับมื้อนี้วันที่3กุมภาพันธ์พศ2569เนาะครับ มื้อนี้เนาะครับแม่ครูนะครับบอกบุญใหญ่นะครับ บุญใหญ่คือบุญฉลองพระมหาเจดีย์ ว่าครับพร้อมกับแดนเนาะครับเนาะหรือว่าฉลองพระมหาเจดีย์เนาะครับ3มื้อ3คืนเนาะครับเริ่มตั้งแต่วันที่14เนาะครับแล้วก็15 16นะครับ วันที่14นะครับก็จะเป็นจัดพิธีครับยกยอดฉัตรพระมหาเจดีย์นะครับ ครับแล้วก็พิธีบวชชีพอกชีพราหมณ์หลายอย่างเนาะครับแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะมาบ่ทันแอดยิมค่ะ
ครับหลายอย่างเนาะครับแล้วก็ครับวันที่15เนาะครับก็จะจัดงานเนาะครับเป็น หมอรำเนาะครับหมอรำ3สไตล์เนาะครับนำทีมโดยอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองพร้อมกับอาจารย์ลุงฟ้ากุราชัยพร้อมกับนักร้องมากมายเนาะครับ อาจารย์คุณสร้างจังซี่หรือว่าคุณพ่อ ลุงฟ้ากุราชัยเนาะครับครับหลายอย่างเนาะครับแล้วก็วันที่16เนาะครับก็เป็น หมอรำแก่นนครนะครับเด้อครับหมอรำแก่นนครครับก็พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองคือเก่าครับอยู่วัดป่าบ้านเมิดตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแก่นนครวันที่16ตอนกลางคืนแต่ว่าลุงฟ้ากุราชัยสมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนี่คือวันที่15ตอนกลางเว้นวันที่14ตอนกลางเว้นเริ่มตั้งแต่เช้านะครับจะเป็นทำพิธีครับ ครับบวงสรวงก็ว่าได้หรือว่าฉลองพระมหาเจดีย์นะครับ ก็จะมีจุดประทัดไปหยังเนาะครับมาลุ้นเลขหางประทัดนำกัน 3,000 นัดเนาะครับเนาะครับมื้อวันที่14นะครับเด้อ FC ที่พ่อมาได้แอดยิมก็อยากให้มาแอดแตงโมก็อยากให้มาเพราะว่าเฮาได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างแล้วครับเพราะว่ามื้อนั้นเป็นมื้อสำคัญเนาะแตงโมเนาะส่วนสิได้ฉลองเนาะครับ ครับก็มาลุ้นเลขเคียนนำกันทั้งเลขเคียนทั้งเลขหางประทัดเนาะครับ ครับว่า เลขหางประทัดสิมาตัวใดเลขเคียนช่วงไปยกอยู่ วัดไป โพชุ่มก็ออกเด้รถเคียนก็เป็นเคียนเท่านั้นเนาะครับงวดนี้เฮาก็มาลุ้นนำกันสำหรับแม่ครูฝันต่องวดก็ว่าได้ฝันว่าเลขออก10ขอรอว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับผม แต่ก็ ยกยอดฉัตรเนาะครับเนาะเจดีย์19ยอดเฮาก็มายกนำกันเพราะว่าฉายายกยอดฉัตรครับผม แล้วการค้ากับเขามื้อนี้ได้แตงโม
ค่ะเดี๋ยวไปก่อนจะโซ่กระดาษเนาะยิ้มเนาะค่ะแจ้ง
ครับ
FC หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือ FC เนาะที่บ่เข้าใจว่าบางเทื่อบางทีทางทีมงานเฮายกกระดาษครึ่งหนึ่งจังซี่ยิ้มมันบ่มีตัวหนังสือค่ะยิ้มค่ะเนาะค่ะอยากบอกค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮาทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเพราะว่าทีมงานเฮาก็ ค่ะทำหลายหลายช่องหลายหยังเนาะค่ะก็เวลาเฮายกกระดาษ ค่ะเวลายกก็อันหนึงก็จะตรงเนาะอันหนึงมันจะบ่ตรงค่ะก็จะมันก็จะเป็นขาวๆจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ โอ้ย คันตียิ้มบ่ยกให้เบิ่งพร้อมก็มีแต่เว้าเอาครับ
ค่ะ
ปัญหาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือเรายกใส่อีกกล่องหนึ่งค่ะ
อืม
หางกระดาษก็เลยไปถึงอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นเปล่าๆค่ะ FC ก็เลยบอกว่าให้พากันปรับเปลี่ยนเด้อค่ะว่าซั่นว่า
อาๆ
ค่ะ FC เราก็พิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่ากระดาษส่วนกระดาษมันเป็นขาวๆค่ะ FC เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาค่ะบ่แม่นว่าทางช่องยกกระดาษเปล่าให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ
ครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับก็มี
ค่ะ
17 70 97 67นะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็20 16 19 60 90 นะครับผมแล้วก็10โคโล
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้
ค่ะยิ้มไอ้แตงโมบ่คักแตงโมขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะคือยังยิ้มจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ยิ้มยกกระดาษค่ะ ยกใส่ตัวนี้ค่ะ หางกระดาษก็เลยมาบังอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือกรณีแบบนี้ค่ะ FC บอกว่า ให้ทางช่องเราปรับปรุงยกแต่กระดาษเปล่าว่าซั่นว่าเนาะค่ะ
ครับ ครับ FC ก็ <laughs> ปรับปรุงเจ้าของนำนะครับเบิ่งเพราะว่าผู้ใดสิไปยกกระดาษเปล่าให้กันเบิ่งเนาะครับเนาะ
<chuckles> แม่นค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ครับ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์มันหลายเครื่อง
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมความฝันของแม่ครูฝันต่องวดครับฝันว่า10ออก10คอลอ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ยกเจดีย์พระมหาเจดีย์19ยอดเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ
อ้าว
ครับ
แตงโมถูกว่าหลายเที่ยแล้วเดะยิ้มมายกแต่กระดาษเปล่าให้อีแม่เบิ่งว่าซั้นว่า
ครับ อา ครับคันกระดาษ <laughs> คันกระดาษเปล่ามันสิเป็นจั่งซี้ได้ยิ้มยกให้เบิ่ง
<laughs>
คันกระดาษเปล่ามันเป็นจั่งซี้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> คันกระดาษมีตัวเลขมันสิเป็นแบบนี้
<laughs> มันมีอยู่หางกระดาษข้างล่างที่นะยิ้ม
นี่ครับ ก็มันเป็นหางกระดาษมันหลายเครื่องอาจจะเครื่องใต้สิติดให้ FC เข้าใจนำเนาะครับเนาะอันนี้เป็นความฝันของแม่ครูเด้อครับเด้ออันนี้แอดยิมก็เว้าเล่นเว้าหัวไปครับก็อย่าถืออย่าซ่ากัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะนี่คือยิ้มโชว์กระดาษ
ครับผมก็อย่าถืออย่าซ่าลูกเต้าเนาะครับเนาะครับแม่บางท่านอาจจะบ่เข้าใจเนาะครับบ่มีผู้ใดอยากปิดอยากบังดอกลูกหลานปู่ตาครับมีแต่อยากให้ได้นำกัน
<laughs>
เนาะครับงวดสิมาให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการทองเฮาไปจำไว้อยู่ก็ไปคอยได้ขึ้นมา <laughs> งวดสิมาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้กราบขอสวัสดีครับ <chuckles>